สวัสดีค่ะ ชื่อทิวลีจุลมลิกนะคะ ชื่อเล่นชื่อเจมค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโทจากภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพ คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ ค่ะสำหรับวิทยานิพนธ์ที่ทำนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพิสูจน์เอกลักษณ์ และการศึกษาคุณสมบัติทางชีวภาพของเปปไทด์ที่ได้จากโปรตีนไข่ขาวไฮโดรไลเซตค่ะ มีที่ปรึกษาเป็นท่านรองศาสตราจารย์ ดรศศิธรคงเรืองนะคะ ค่ะ ก็ปัจจุบันจบการศึกษาระดับปริญญาโทมาแล้วประมาณปีกว่าๆค่ะ ตอนนี้ก็ประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกและการผลิตอาหารสัตว์ค่ะ ค่ะสำหรับการนำความรู้ที่ได้จากการเรียนปอโทนะคะ ไปประยุกต์ใช้ในที่ทำงานนะคะ ก็มีมากมายหลากหลายอย่างเลยค่ะ ในส่วนของทิวลีนะคะ จะเป็นส่วนของนักวิชาการแล้วก็ขายค่ะ ซึ่งนักวิชาการเนี่ยจะเป็นคนที่ จะต้องรู้รายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับวัตถุดิบ แล้วก็ ข้อมูลต่างๆที่จะเลือกวัตถุดิบตัวหนึ่งมาใช้ในอาหารสัตว์ จะเลือกวัตถุดิบตัวหนึ่งมาใช้ในการขายให้กับลูกค้านะคะ ซึ่ง ในส่วนของวิชาการเลยเนี่ยก็จะเน้นไปที่ทางด้านคุณค่าทางโภชนะ คุณค่าทางเคมี แล้วก็คุณลักษณะทางกายภาพ การนำไปใช้ของวัตถุดิบนั้นเนี่ยจะต้องมีคุณค่าทางเคมีเท่าไหร่ นำไปใช้ในสัตว์แล้วจะส่งผลดีจะให้คุณค่าทางโภชนะของสัตว์เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โดยความรู้ที่ได้จากเรียนปอโทเนี่ย การเรียนปอโทนะคะ เป็นการเรียนที่ลงลึกยกตัวอย่างเช่น ทางด้านชีวภาพนะคะ ในส่วนของวิทยานิพนธ์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโปรตีนใช่ไหมคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการใช้แหล่งวัตถุดิบของโปรตีนไปใช้ในอาหารสัตว์ เราก็จะรู้ลึกถึงระดับโครงสร้าง รู้ลึกถึงระดับโครงสร้าง แล้วก็ เวลาเรานำไป ใช้ในการที่เราจะเลือกวัตถุดิบตัวหนึ่งมาใช้ใช่ไหมคะ เราก็จะรู้แล้วว่า เราควรจะเลือกอย่างไร แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการแก้ปัญหาได้ ถ้าสมมติว่าการนำวัตถุดิบตัวหนึ่งไปใช้ในการผลิตอาหารสัตว์ แล้วส่งผลกระทบหรือส่งผลเสียเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่าสาเหตุมันเกิดมาจากอะไร แล้วก็ความรู้ทางวิชาการก็จะ สามารถให้เหตุผลเราได้ว่า ต้นตอสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรค่ะ ก็ที่จริงก็มีมากมายหลายอย่างนะคะที่ ในการเรียนนำไปประยุกต์ใช้ในที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความรู้ทางวิชาการ ทางด้านการประสานงาน การฝึกตนเองให้มีวินัยในการทำงานนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็ได้มาจากที่ทำงานนะคะ ส่วนใหญ่ก็ได้มาจากที่ตอนเรียนนะคะ ก็ ทำให้การทำงานนะคะ ก็ปัจจุบันก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ แล้วก็รู้สึกชอบ แล้วก็รู้สึกตอบโจทย์กับสิ่งที่ตัวเองเรียนมา ก็มีการรู้สึกว่าได้ใช้ความรู้ที่ตัวเองเรียนมามาใช้ก่อให้เกิดประโยชน์ในที่ทำงานได้ค่ะ ก็ ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ